สวัสดีทุกๆคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอพาดูนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือมันก็แบบจะค่ำแล้วนะครับผมแต่ว่า ที่บ้านผมนะครับผมก็ เขาบอกว่าไก่ตัวไหนถ้ามันขานตอนเย็นๆนะครับผมตอนที่พระอาทิตย์ตกแล้วก็จะค่ำแล้วอย่างเนี้ยถ้าไก่ตัวไหนมันขันนะครับผมก็ถือว่าไก่ตัวนั้นมันจะเสียนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือที่บ้านผมนะครับผมมีไก่ขันตัวหนึ่งแล้วแม่ผมก็ ไปจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ขนขึ้นมาในบ้านแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะ จัดการนะครับผมนะทำเมนูอะไรก็ <laughs> ยังไม่รู้นะครับผมแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ย ชาวบ้านเขาถือกันนะครับผมถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ฆ่าไก่ตัวนั้นนะครับผมก็ จะเกิด สิ่งร้ายๆในบ้านประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับความเชื่อนี้ก็ <coughs> ในคนในเมืองก็ คงยังไม่รู้ครับผมแต่ที่บ้านไหนนะครับผมที่อยู่บนดอยนี้นะครับผมก็ ที่บ้านไหนเขาทำกันยังไงนะครับผมก็อย่าลืมเม้นมาด้วยนะครับผมก็สำหรับที่บ้านผมก็คือ ประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับผมไก่ตัวไหนที่มันขันตอนเย็นๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นไก่แจ้นะครับผมก็เขาไม่ ฆ่านะครับผมก็ <coughs> เป็นไก่แจ้ก็พันธุ์ไก่ป่าประมาณนั้นนะครับผมส่วนพันธุ์พื้นเมืองที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันปกตินะครับผมคือปกตินี่ไก่มันจะไม่ขันเลยนะครับผมคือ ตอนที่มันเย็นๆอ่ะตอนเย็นๆตอนที่พระอาทิตย์ตกแล้วประมาณเกือบ 6 โมงเย็น6 โมงกว่าๆเนี่ยครับผม6 โมงเย็นกว่าๆนี้นะครับผม6 โมงเกือบ7 โมงนะครับผมไก่ตัวไหนที่มันขันนะครับผมก็ <coughs> รู้เลยว่าคนบนดอยเขารู้กันเลยว่าไก่ตัวนั้นมันน่าจะเสียนะครับผมเขาก็เลย ตัดชีวิต ไก่ตัวนั้นนะก็อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะครับผมก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็มันมีจริงนะครับผมถ้า คนไหนลบหลู่ก็นั่นแหละแต่ที่บ้านผมก็ <coughs> เขาก็ทำตามประเพณีนะครับผมประเพณี บนดอยประเพณีตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วอันเนี้ย นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมตอนนี้คือผมอยู่บ้านนะผมขอไม่ใส่แม็กนะครับ <laughs> ขอไม่ใส่แม็กครับ <laughs> ท่านไหนที่คอมเมนต์ว่าไม่ใส่แม็ก จะไม่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือขออภัยนะครับผมอยู่ในบ้านนะครับผมขอแบบหายใจแบบสะดวกสะดวกบ้างนะครับ <laughs> โอเคเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกับเราจะทำเมนูยังไงกับ ไก่ที่มันเสียแล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกก็คือต้มน้ำนะครับผม นี่อันนี้คือ น้องผมเองญาติๆผมเองนะครับผมแล้วก็อันนี้หลานสาวผมนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้นี่ซนมากๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาหาเครื่องปรุงนะครับผม ตะไคร้เดี๋ยวเราหาตะไคร้ก่อนนะครับผมแล้วก็ข่านะครับผม ดูเหมือนว่า นี่ตะไคร้ต้นนี้นะครับผมโอเค จัดกันเลยครับผมจัดกันเลย โอ้ตะไคร้เยอะมากบ้านผมนี่ บอกเลยว่าถ้ามีเนื้ออะไรนี่โห โอเคได้สามก็พอแล้วนี่ หัวใหญ่มากเลยทุกคน ไปเก็บ ข่ากันต่อนะครับข่าส่วนข่านี่น้องเก็บให้นะครับผม น้องสาว ไม่ใช่น้องแท้ๆนะครับผม เป็นยากนะครับผม
我พูดนี่เลย
คุณเนี่ยเป๊ะ เขาขุดกันยังไงหืม โอ้โหเย่คุณเนี่ยเลยแล้วเนี่ยเป๊ะ แล้วบอบอเลย คุยต่อปลาเขาเนี่ย เอาละได้กินไหมฮะ จะได้กินไหมครับ รออยู่ดี นี่ชีบาลีเนี่ยเมีย ค่อยๆขุดครับ แล้วก็หาว่า ตรงไหนมันตรงไหนนะแล้วก็เสียบลงไปเลย นี่ไงเป๊ะ เนี่ย ได้แล้วเนี่ย โอเคเราได้ข่ากันแล้วนะครับ ดูเหรอ
อืม
ต่อไปนะครับผมก็จะ เอาข่ามาหั่นนะครับผม แล้วก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ มูนากิเอ มูนากิเนาะ มูนากิมีอ่ะ นั่นเหรอ ไม่เคยทำกับข้าวกินนะครับผม ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่ง <laughs> อันนี้เกลือ ส่วนอันนี้ อุชุโรอุโมโตะ <laughs> ใส่ชูรสก่อนนะครับ ชูรสช้อนหนึ่ง ใส่เยอะๆเลย แล้วก็เกลือนะครับเกลือก็ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามนะฮะ ให้มันเข้ากันนะครับผม โมเอะก็ย่อหมอ อ๋อ ผมลืมใส่ ขมิ้น นี่ ลืมใส่ขมิ้นนะครับ ขมิ้นนี่ ครับผม แล้วก็ตามให้เข้ากันครับ ต่อไปนะครับผม ตั้งกระทะนะครับ ต่อไปเทน้ำมันครับผม ไม่ต้องเยอะครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเยอะ ต่อไปเราก็ นี่เนื้อไก่นะครับผม ต่อไป ใส่เครื่องปรุงนะ
อะไรล่ะ
ฉันทำไม่เป็น
ภาษาก็ไม่เป็น
เอ๊ะ อ๋อต้องผสมน้ำมันนิดนึงนะ กระทะจะไหม้แล้ว เหลือโซอาเรียโม แม่นี่เถียงอีกแล้วแม่นี่ กระทะจะไหม้แล้วเนี่ย
แกแล้วเหรอ
กระทะจะไหม้แล้ว
ไปดูแลเฮาได้
โอ้ทำอาหารยังไงเนี่ย ไม่ต้องคั่วไม่ต้องทอดนะครับผมก็เลยแบบ นี่ผสมนี่เลย เครื่องปรุงอันนี้นะครับผมผสมกับเนื้อไก่เลยนะครับผม ผสมให้เข้ากันนะครับ โอ้
มา
โอเค
ปีปี
ไปตั้งกระทะ อย่าเถียงอย่าเถียง
ปีปี
ตั้งกระทะ ต่อไป ลงหม้อ โอ้โห
ปีปี
โม คุกเกอร์คุกเกอร์ ต่อไปนะครับ ปิดฝาให้สนิท ปิดฝาให้สนิทโอเค รอประมาณ1 ชั่วโมง เราจะได้กินกัน <laughs>
โอ้ย มันจะเจออย่าง
โอ้นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือสุกแล้วนะครับผมโอเค เลย
ลง
เดี๋ยวจุดที่
เชื่อหรอกทุกหัวนะ
ยกเลยโอเคเรามากินข้าวกันครับทุกคนครับ
จำเจียวแปรแปรแปร ดูเลี้ยวเลย
โอเคทุกคนตักใส่ นี่ โอ้โห น่ากินมากๆเลยทุกคน โอเคตัดใส่เลย ตัดให้หมดนะครับ นี่ โอเค
ตอนไหนตอนไหนไป
โอ้โห
เนื้อในเลยพี่พูกว่า
ฮะ
อ๋อเนี่ยหรอบ้า
เดี๋ยวทุกคนมากินข้าวกันครับ
ที่ด่าแต่ตาตัวมัน อ๋อเดี๋ยวนี้เจ๊เด้อ อ๋อเจ้าควานเราไป
มากินข้าวกันทุกคน
ตลอดที่นี่เดียว
ดอเลยมีอะไรละ
โอ้
ฮะ
โอ้เลยปี
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ได้อีก
โอเคทุกคนมากินข้าวกันคือไก่ที่มันเสียนะครับผมต้องกินคืนเดียวให้หมดนะครับผมถ้ากินพรุ่งนี้เช้า เผื่อเราต้องไปไหนมาไหนอย่างเนี้ยมันไม่ปลอดภัยนะครับผมอันนี้เขาถือกันนะครับผมเขาให้กินแค่
อ๋อเนี่ย
คืนนี้คืนเดียวนะครับผมก็คือกินให้หมด
ถ้าพี่อยากตัวละ
ถ้าไม่หมด ถ้ากินพรุ่งนี้ได้แต่ว่าถ้ากินแล้วอย่าออกไปไหนนะครับผมแบบ
คือจะรู้ว่าเราคือ ที่จะมาทำเนี่ย
อย่าออกไป ไกลจากบ้านตัวเองนะครับผมถ้าไปไกลแล้วอ่ะ
แต่ถ้ามีมาสิบ้า
เดี๋ยวสิ่งไม่ดีมันจะ ตามไปประมาณนั้นนะครับผมโอเคมากินข้าวกันทุกคน
อามีบ้าเลย
ไม่ใครอะคุณ
แต่ถ้าแบบ เนี่ย
ไม่เอา
อันนี้คือความเชื่อของคนปากยอนะครับผมที่อยู่ บนดอยนะครับผมเขาก็จะนับเขาก็จะมี
กว่าแต่ยังนี้เดียว
ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีไก่เสียเขาก็จะ
ที่กว่าแต่ลงเอาอย่า ว่า เดี๋ยวอัตลอยได้ด้วยเนี่ยที่จะมาใครเหลืออัตลอย
กิน เขาก็จะกินประมาณนี้นะครับผม
คุณดาเอาเรา
ฮะ
คุณดาเอาเรา
โอเค
เออที่ดาวเดินได้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็ไก่ที่มันเสียนะครับผม
ตาลอย
อือ
น้องคุยบ้า
ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันเท่านั้นถึงจะกินได้นะครับผมส่วน
คุณดาวแล้วเว้ย เอาเลยนี่ อี
ตีดานะครับผมก็เป็นพี่น้องกับ
อันนี้ อะไรแล้วเนี่ย
แม่ของแม่ ผมนะครับผมก็เลยสามารถกินได้นะครับผม
ดอก อะไรเดี๋ยวนี้
สู้
นะ
ไม่สู้
จะประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
อ่ะตู้เดี๋ยวเลยอ๋อที่อ๋อ
นะครับ
อะไรนั่น
สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อ๋อ